คลิปนี้จะสอนเกี่ยวกับการใช้ indicator ที่เราชอบใช้นั่นก็คือ alligator ค่ะ มาดูกันว่าจะตั้งค่าใช้ยังไงให้รู้เรื่องได้กำไรนะคะทุกคน มาดูกันว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนูเน่เททั้งพอร์ตนะคะ วันนี้นะคะก่อนที่จะไปรับชมว่าคือคลิปอะไร เรามาดูผลลัพธ์ของวันนี้กันดีกว่าค่ะ คลิปวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่มือใหม่ก็สามารถทำกำไรได้ง่ายๆนะคะ โดยทุกคนอาจจะสงสัยว่าวันนี้นูเน่ใช้โบรกอะไร นูเน่ใช้โบรก nine expert นะคะ วิธีการสมัครบอกไปคลิปก่อนหน้านี้แล้ว ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ อยู่หรือว่าอยู่ใต้คำอธิบายใต้คลิป สามารถกดคลิกที่ลิงก์แล้วก็ใช้แค่อีเมลบัตรประจำตัวประชาชนแค่นั้นเองค่ะ คลิปนี้จะสอนเกี่ยวกับการใช้ indicator ที่เราชอบใช้นั่นก็คือ alligator ค่ะ มาดูกันว่าจะตั้งค่าใช้ยังไงให้รู้เรื่องได้กำไรนะคะทุกคน เปิดไปที่หน้าโบรกของเราเลยนะคะ ตอนแรกเขาก็จะเป็นกราฟเส้นๆแบบนี้ ให้กดไปที่ประเภทกราฟ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแท่งเทียนค่ะ มันจะดูง่ายขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็ตั้งเป็นนาทีนะคะ อันนี้เราใช้เป็นหนึ่งนาทีค่ะ ถ้าใครที่ได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ ถือว่ามาถูกต้องแล้วค่ะ ไปกดที่ตัวชี้วัดได้เลยนะคะ กดไปที่ยอดนิยม อันนี้เราจะมาหา alligator ของเราค่ะ alligator จะมีสามเส้น ขออนุญาตเปลี่ยนสีนะคะ อันนี้เราจะเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีขาว เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เป็นการตั้งค่ากราฟของเราเรียบร้อยแล้ว ที่ขาดไม่ได้ก็คือสินทรัพย์ที่เราจะใช้เทรด กดไปที่ Option Digital แล้วก็กดไปที่คู่เงินที่เราจะใช้เทรดนะคะ ตอนนี้มันก็ดึกนิดหน่อยแล้ว คู่เงินที่เปิดมีแค่สามคู่ค่ะ มี จี เจ อี จี แล้วก็มี อี ยู ค่ะ กดไปได้เลย สำหรับใครที่ดูถึงตอนนี้แล้วนะคะ เราจะบอกอะไรสักนิดนึงนะคะทุกคน เรามีกลุ่มไลน์สำหรับมือใหม่ มีโค้ชพาสอนพาเทรดทุกเย็นค่ะทุกคน ใครที่เข้ากลุ่มไลน์มาแล้วนะคะ ก็จะได้ซึมซับวิธีการเทรดเทคนิค แล้วก็ได้เรียนรู้แบบฟรีๆไปเลยค่ะ สามารถกดเข้ากลุ่มไลน์ได้ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือว่า คิว อาร์ Code ที่เราขึ้นไว้ให้นะคะทุกคน ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มไลน์เข้าด่วนค่ะ แล้วมาเจอกันในทุกๆวันได้เลย ต่อมานะคะ เราจะพามาดูวิธีการเทรดนะคะ เงื่อนไขของเราวันนี้เราจะดูแค่เส้นสามเส้น เส้นที่เราใช้เป็นหลักๆก็คือเส้นสีขาวค่ะทุกคน สังเกตง่ายมาก ถ้าเมื่อไหร่ที่จะซื้อขึ้น เส้นสีขาวต้องทับเส้นสีส้มและเส้นสีแดงนะคะ มันจะกลายเป็นเทรนขาขึ้นแบบในรูปตอนนี้เลย ก็มาดูเทรนขาลงกันค่ะทุกคน แบบไหนที่เรียกว่าเทรนขาลงก็คือเส้นสีขาวตัดลงมาทับเส้นสีแดงกับเส้นสีส้มลงมานะคะ แบบนี้เลย อันนี้เรียกว่าเทรนขาลง ส่วนใหญ่เทรนขาลงแบบเนี้ยเราจะซื้อลงเป็นหลักค่ะทุกคน อีกอย่างหนึ่งถ้าเส้นเขาตัดกันแค่สองเส้นมั่วๆแบบนี้ อันนี้จะเรียกว่า sideway นะคะ ส่วนมากรุเน่จะไม่ค่อยเล่น sideway เพราะรู้สึกว่ามันเป็นการคาดการณ์ที่ยาก ก็วันนี้คลิปที่นูเน่ได้ทำไปนะคะ เป็นคลิปสอนที่มาจากประสบการณ์ในการเทรดโดยตรงนะคะ ไม่ได้เป็นการชักเชิญชวนลงทุนแต่อย่างใดเนาะ อันนี้เป็นคลิปให้ความรู้ให้เทคนิคแก่ผู้ที่ต้องการทำกำไรฉบับมือใหม่นะคะ เริ่มกันเลย อันนี้เขาจะเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ ดูจากไหน อย่างที่บอกไป เส้นสีขาวต้องตัดเส้นสีส้มและสีแดงขนานกันไปแบบนี้เรื่อยๆ สามเส้นแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จำนวนเงินในการลงทุน วันนี้จะใช้ สิบ ดอลลาร์นะคะ มาดูซิว่าเราจะซื้อขึ้นหรือซื้อลง ไม้นี้นะคะ ถ้าดูจากเงื่อนไขของเราแล้ว ยังมีโอกาสซื้อขึ้นได้อยู่ค่ะ เราจะซื้อขึ้นในวิที่ สามสิบ นะคะ ตอนนี้นะคะ เรากดซื้อขึ้นไปแล้วในวิที่ สามสิบ แต่ดูเหมือนว่า ยังไงซิทำไมถึงทำแบบนี้ต่อหน้าผู้ชม ดูเหมือนว่าวันนี้จะเกิดแรงปะทะขึ้นนะคะ สอง หนึ่ง กำไรไปนะคะกำไรแต่ละวันอ่ะ เขาอาจจะให้ไม่เหมือนกันเนาะ บางครั้งอ่ะ อาจจะได้กำไร แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือน้อยสุดนะ แต่มากสุดเท่าที่นูนได้เห็นจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า ทุกคน ฉะนั้นต้องดูช่วงเวลาในการจะเข้าเทรดให้ดีว่า เขาให้กำไรเท่าที่แบบเราอยากได้หรือเปล่า บอกอีกอย่างหนึ่งว่าใครที่เป็นมือใหม่อยู่ ทุกคนมีเวลาเรียนรู้ค่ะ สามารถดูคลิปย้ำๆซ้ำๆ เพื่อทำความเข้าใจ อาจจะแนะนำว่ามีทุนน้อยใช้น้อยนะคะ อย่าใช้เยอะเกินตัวนะ ฉะนั้นต้องบริหารเงินทุนตัวเองดีๆนะคะ การเทรดอ่ะมีความเสี่ยงสูง ฉะนั้นต้องยอมรับในส่วนที่ตัวเองนำมาลงทุนให้ได้นะคะ ให้ไหว อย่าลงทุนเกินตัวนะคะ อันนี้เป็นข้อคิดที่เราได้จากโค้ชหลายๆท่านนะคะ ไม้ต่อไปนะคะ เราจะมาดูหน้างานอีกทีว่าเราควรซื้อขึ้นหรือซื้อลง indicator ที่เราเอามาน่ะ มันเป็นการช่วยในการตัดสินใจของเราอีกรอบหนึ่ง การที่เราตัดสินใจ ฉะนั้นเราต้องแบบแน่วแน่ ตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจไปเลย อย่าคิดเสียดายเด็ดขาด สามสิบ วินาที ในวิที่ สามสิบ เราจะทำการซื้อขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เรากดซื้อขึ้นไปแล้วนะคะ ไม้นี้ มาดูกันว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง โอเค ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในการแพ้ไม้นี้ เพราะว่าไม้ต่อไปเราจะทำการทบนะคะ
A few moments later.
ทุกครั้งที่เราเทรดแพ้ใช่ไหม เราจะมีการทบ ยี่สิบ เหรียญ แล้วเราก็จะซื้อตอน สามสิบ วินาทีเหมือนเดิม ไม้นี้นะคะ เป็นไม้ที่เราทบ ยี่สิบ เหรียญมาดูกัน สอง หนึ่ง ไม้นี้นะคะ เราทบไปแล้ว ยี่สิบ เหรียญ อี จี เป็นเทรนขาขึ้นน่าเล่น อ่ะ เรามาเล่น อี จี กันดีกว่า อันนี้รู้ไหมว่าต้องซื้อเป็นขึ้นหรือลง ทำไมเราถึงซื้อขึ้นใช่ไหม เส้นสีขาวมันตัดเส้นสีส้มกับสีแดงนะคะทุกคน เราจะมาลองกดซื้อขึ้นในวิที่ สามสิบ กดไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่คู่เงิน อี จี นะคะทุกคน เรากดซื้อขึ้นไปแล้ว อย่างที่บอกเลยเงื่อนไขตรงมาก มาดูกันว่าตลาดเขาจะใจดีกับเราไหม เลิศ วันนี้นะคะถือว่าโอเคเลยในการใช้โบรก nine Expert กับ Indicator ที่เราชื่นชอบเป็นครั้งแรกที่มีการใช้ สรุปวันนี้นะคะ ผลกำไรของเราก็คือเราเข้าออเดอร์ไป เจ็ด ไม้ เราชนะ ห้า แพ้ สอง โอเค ก็ถือว่าเป็นการใช้เครื่องมือคู่กับการตัดสินใจของเราได้อย่างโอเคเลยนะคะ การที่เราเทรดจริงอ่ะ มันอาจจะมีการใช้ระยะเวลาเยอะกว่าในคลิปที่เราทำสอนทุกคนบ้าง ฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ แต่ถ้าทุกคนเข้ากลุ่มไลน์ที่เราปักให้นะคะ จะเป็นการเข้ากลุ่มไลน์ที่พาเราไป win เยอะกว่า loss แน่ๆค่ะ ฉะนั้นกดเข้าไปเลย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่รอติดตามคลิปต่อไปก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รอได้เลย คลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ยังไงก็มารอเจอกันค่ะ บ๊ายบาย